สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแพ็คพัสดุค่ะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็ที่สั่งไปจะเป็นตัวแมวนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็สั่งไปเป็นแยมโรนะคะของเบโดนะหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นแมวดำนะ หนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นปังแผ่นชาเขียวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโพสต์อิทค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะของแท้นะ นี่นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นแก้วกาแฟของคิตตี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสมุด อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้านะคะ ไซส์ใหญ่นะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นโดนัทคิตตี้ของแท้นะคะ แล้วก็มีเป็นโดเรมอน แล้วก็มีเป็นเงินทอนนะคะ ก็เดี๋ยวเงินทอนใส่ไว้ในกระเป๋าละกันนะ จะได้ไม่ตกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นพีจัมโบ้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นโพสต์อิทค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อย่างแรกจะเป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ สองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นปังเนยสดนะคะสอง medium panda bun นะคะ ซาลาเปา แฮมเบอร์เกอร์ไซส์ medium แล้วก็อันนี้จะเป็นครัวซองนะคะ ครัวซองนี่จะมีทั้งหมดห้าชิ้น แล้วก็เป็น bun หน้าตลกนะคะ bun หน้าตลกทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะ bun หน้า love นี่นะคะทั้งหมดสี่ชิ้นสี่สีค่ะ แล้วก็จะมีเป็น Post-it มิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยาค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นโดนัทนะคะ เป็นแบบราดซอส แล้วก็อันนี้เป็นโรยนะคะท็อปปิ้ง แล้วก็มีเป็นไอติมโคนอ้วนนะคะสองชิ้น ไอติมโคนสองชั้นค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ไซส์ medium นะคะ mini Royal Soft Hello Kitty head bun นะคะ ไอติมแท่ง แล้วก็จะมีเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดบึงกาฬนะคะ ก็สั่งไปเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าผ้าหูรูดนะคะ ไซส์ใหญ่นะ ทั้งหมดสองชิ้นหมีพูกับมินเนี่ยนนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นปังเนยสดนะ ทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ โอเคนี่นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็น medium panda bun นะคะข้าวเกรียบยืดนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ไซส์ medium ปังแผ่นไซส์ medium เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นโมจิยืด แล้วก็จะมีเป็นกระดาษโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็สั่งไปเป็นปลาวาฬมิลลี่นะคะ เป็นสีชมพูนะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นปังยาวนะ แฮมเบอร์เกอร์ไซส์ medium นะคะ mini bun กูเดทามะ แล้วก็จะมีเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกจะเป็นแก้วกาแฟแก้วกาแฟคิตตี้นะคะ ของแท้นะหนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นพีชจัมโบ้นะคะ ผักกาดยืดสีเขียว แล้วก็จะมีเป็นกระดาษโน้ต Hello Kitty ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็ที่สั่งไปจะสั่งไปเป็นมินินะคะคละแบบนะคะจำนวน หกสิบ ชิ้นนะ ก็อย่างแรกนะคะที่คละไปให้นะจะเป็น นี่นะคะเป็นคัพเค้กติดโบค่ะ ก็ ห้า ชิ้นนะคะ แล้วก็มีเป็นไอติมแท่งอูมามินะคะ หก เจ็ด เจ็ด ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นไอติมแท่งแบบนี้หนึ่งนะ แล้วก็มีไอติมเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็น Hello Kitty Head Bun นะคะ ก็สั่งไปเยอะนะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น bun นะคะ เป็น mini bun หน้า love นะห้าชิ้นนะคะ แล้วก็เป็น mini bun กูเดทามะนะคะสาม mini bun หน้าตลกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวก อันนี้เป็น bun กูเดทามะนะคะ อันนี้สั่ง bun กูเดทามะค่ะ ไปให้เยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็น mini Royal Soft นะคะ แฮมเบอร์เกอร์โรยงานะ bun เมลอนค่ะ คัพเค้กแบบธรรมดานะคะ แล้วก็จะเป็นโดนัทนะคะสองชิ้นค่ะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้งสิบสามคนมากๆเลยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย เน้นการแจ้งให้เจ้าของรีสอร์ททำการรื้อถอนเองแล้ว แต่ก็ยัง
นี่นะคะ ก็เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ มีพัสดุตีกลับมานะคะ ก็อันนี้เป็นเลขแท็กของน้องนะ นี่นะคะ ขอแจ้งมาแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่อยู่ของน้องๆนะคะ น้องฟ้าหรือว่าคุณฟ้านะคะ ทักมาด้วยนะคะ เพราะว่าพัสดุตีกลับมานะคะ นี่นะคะ